พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เรียนท่านวันชัย ก็วันนี้รู้สึกอบอุ่นนะคะเหมือนพบญาติมากกว่าการเปิดศูนย์นะคะ กราบเรียนท่านวันชัยพนมชัยอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะกรรมการธนาคาร เอส เอ็ม อี D Bank นะคะท่านณัฐพลประดิษฐ์ผลเลิศกรรมการธนาคารนะคะที่ได้เข้ามาร่วมงานในเรากับเราในวันนี้นะคะ ท่านผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาผู้ทรงเกียรติในฐานะโค้ชผู้ให้แนะนำที่เข้ามาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วย สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือธพวนะคะ มีภารกิจหลักในการเติมทุนควบคู่การพัฒนาสนับสนุนให้ผู้ประกอบการไทยเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน สำหรับโครงการ เอส เอ็ม อี D Coach ภายใต้ศูนย์คำปรึกษาธุรกิจครบวงจรหรือเราเรียกว่า Center แห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในภารกิจที่เราประสงค์ที่จะพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้มีที่ปรึกษามืออาชีพที่เข้าใจถึงปัญหาและความต้องการของ เอส เอ็ม อี อย่างแท้จริงคอยเคียงคู่สนับสนุนด้านต่างๆในการประกอบธุรกิจ ความพิเศษของโครงการนี้ค่ะคือการเชื่อมโยงศักยภาพของหน่วยงานพันธมิตรทุกๆหน่วยงานที่มีอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวง ดี อี สถาบันการศึกษาและก็สมาคมสมาพันธ์ต่างๆที่เป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยเข้ามาบูรณาการเชื่อมโยงครบอยู่ในจุดเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีกระบวนการให้บริการที่สะดวกสบายสามารถแจ้งความประสงค์ที่จะรับคำปรึกษาแนะนำได้ด้วยตัวเองคัดเลือกโค้ชคัดเลือกหัวข้อได้ สามารถที่จะรับคำปรึกษาผ่านทางออนไลน์หรือออนไลน์ได้เช่นเดียวกันหกหัวข้อหลักๆค่ะที่เราให้บริการอย่างที่ท่านเห็นในวิดีทัศน์เมื่อครู่การผลิตการตลาดมาตรฐานเทคโนโลยีการเขียนแผนทางธุรกิจและที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีโค้ชของธนาคารเราเองสนับสนุนบ่มเพาะเกี่ยวกับเรื่องเข้าสู่แหล่งทุนนะคะ ภายใต้ดีโค้ชนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานพันธมิตรต่างๆสามสิบหน่วยงานอดีตผู้บริหารองค์กรของธนาคารของเราเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญนะคะได้ร่วมที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาโค้ชให้กับเราในโครงการนี้ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการเชื่อมโยงสนับสนุน เอส เอ็ม อี ในทุกๆด้านอย่างไร้ร่องรอย ไร้รอยต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นวัตถุประสงค์ของศูนย์นี้เราต้องการที่จะให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้รับความรู้ได้รับความสะดวก มีทางออกที่สะดวกสบายต่อผู้ประกอบการในการหาหนทางแก้ไขปัญหาหรือคำปรึกษาแนะนำของตนเอง เชื่อมโยงหน่วยงานพันธมิตรที่สำคัญทุกๆหน่วยงานที่ท่านเห็นในหน้าจอ ทุกหน่วยงานพันธมิตรค่ะ มีหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาแนะนำเช่นเดียวกัน แล้วก็อยู่ในเชิงลึกนะคะ ในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นสถาบันอาหารหรือว่า สมอ หรือกรมโรงงาน ดังนั้นการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการต่างๆ จะได้รับการแนะนำเชื่อมโยง แล้วก็ย้อนกลับมาจนถึงขั้นตอนของการขอเงินทุนในครั้งนี้นะคะ ในโอกาสนี้ในฐานะตัวแทนผู้ดำเนินโครงการ SME D Coach ขอกราบขอบพระคุณหน่วยงานพันธมิตรผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่เข้ามาทำหน้าที่โค้ช มีโค้ชอาสาหลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถในสังคม ต้องการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยของเรานะคะ ได้อาสาเข้ามาเป็นโค้ชอิสระช่วยเหลือ แล้วก็ลงทะเบียนในโครงการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งพวกเราพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยยกระดับ เพิ่มศักยภาพเดินหน้าธุรกิจให้เติบโตต่อไป ในอันที่จะสร้างรากฐานเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืน ขอบพระคุณค่ะ
ท่านณัฐพล ท่านกรรมการธนาคาร ท่านนาฏอารี ท่าน เอ็ม ดี เอส เอ็ม อี Bank และผู้บริหารธนาคาร ผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตร ภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา ท่านผู้ทรงเกียรติในฐานะโค้ชผู้ให้คำปรึกษา สื่อมวลชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับมอบหมายจากท่านกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะประธานกรรมการ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือธพว ให้มาทำหน้าที่เปิดโครงการ SME D Coach ในวันนี้ ปัจจุบันการดำเนินการการดำเนินธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำเป็นต้องเรียนรู้เพิ่มศักยภาพตัวเองอยู่เสมอ และปรับตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายและมีนโยบายเปิดประเทศ หากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีความพร้อม จะเป็นโอกาสสำคัญที่จะช่วยพลิกฟื้นธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว และต่อยอดสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน ดังนั้นโครงการ SME D Coach ภายใต้ศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจครบวงจรหรือ SME D Care Center ที่บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษากว่า สามสิบ หน่วยงานเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีโค้ชมืออาชีพมาช่วยให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะเป็นประโยชน์และตรงความต้องการของ เอส เอ็ม อี อย่างดียิ่ง เพราะทำให้มองเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง สามารถนำกลับไปปรับปรุงช่วยให้เกิดการพัฒนา ยกระดับธุรกิจ ปรับตัวก้าวทันความเปลี่ยนแปลงและเติบโตได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมหน่วยงานพันธมิตรทุกท่านทุกแห่งและผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่มาทำหน้าที่โค้ชและขออวยพรให้โครงการ SME D Coach ภายใต้ศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจครบวงจร หรือ SME D Care Center ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ขอเปิดโครงการ SME D Coach ณ บัดนี้ขอบคุณครับ